โรงเรียนบ้านหนองบักโทน เปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างอบอุ่น พร้อมขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม บี บี แอล เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองบักโทน ได้ทำการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น เต็มเปี่ยมด้วยรอยยิ้ม โดยมีนางศิริรัตน์ ยงทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบักโทน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้การต้อนรับนักเรียนทุกระดับชั้น ด้วยความห่วงใยและเอาใจใส่ ในการเปิดภาคเรียนครั้งนี้ โรงเรียนได้เน้นย้ำถึงการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน โดยบูรณาการนวัตกรรม Brain Based Learning หรือ บี บี แอล เข้ากับกระบวนการเรียนรู้ ทั้งนี้ โรงเรียนมุ่งหวังที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่ดี มีคุณธรรม และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข